เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 15:05 น.มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบจ่ายเงิน 15,000 บาทเยียวยาโควิด -19 ให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 กลุ่มส่งเงินไม่ถึง 6 เดือน 15:17 น.สมศักดิ์เผยที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐหารือถึงการปรับครม.เชื่อมั่นพลเอกประวิตรทำความเข้าใจลูกพรรคได้ปัดตอบสุริยะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน 15:28 น.ดอนเผยนายกรัฐมนตรีไม่มีการพูดคุยปรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังทำงานต่อตามปกติ 15:33 น.พิธีกรดังรายการข่าวช่อง 7 ร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังถูกนายตำรวจยศพันตำรวจเอกแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาชี้เสนอข่าวเตือนภัยแต่กลับถูกแจ้งความล่าสุด 15:49 น.หัวโจกแก๊งตะลุมบอล2โรงพยาบาลยอมเปิดปากปมเหตุต้องการนำยาบ้า10 เม็ดแลกสว่านไฟฟ้าในซอยโรงเหล็กก่อนโดนไล่ออกมาขณะรวบแล้ว13คุมฝากขังศาลเร่งตามอีก5เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup